ดังนั้นการรับรู้ทุกอย่างในแต่ละวัน คุณจึงต้องยอมรับนะคะ ต้องยินยอมและต้องรับฟัง ไม่ว่าแต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่รับเข้ามาในในร่างกายในสมองในความคิดของคุณ แล้วมันก็ตกผลึกมันก็เก็บอยู่ในภาวะจิตของคุณอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่มีปัญญา เขาจึงรู้ชัดว่าเขาควรเก็บอะไรไว้กับสมองและความคิด แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญญา เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแยกขยะกับเงินทองที่อยู่ในความคิดของเขาได้อย่างไร เพราะยังไม่เกิดปัญญา แต่ถ้าคนที่มีอวิชชา เห็นไหมคะ มีสามระดับนะ คนมีปัญญาเขาจะมีความคิดแบบหนึ่ง คนที่ไม่มีปัญญาจะมีความคิดและการกระทำอีกแบบหนึ่ง แต่คนอีกแบบหนึ่งคือคนที่มีอวิชชา อวิชชานี่คือหลงเลย ไม่รับรู้อะไรเลย พวกนี้ไม่สามารถแยกและวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่เป็นเงินทองหรือสิ่งที่เป็นขยะได้ ก็จะสะสมสิ่งนั้นเอาไว้ แต่ละวันได้รับรู้เรื่องที่ไม่ดี ท่านนายกสั่งงาน ท่านนายกสั่งงาน ท่านหัวหน้าสั่งงาน สั่งแล้วแต่ละวันน่ะงานเนี่ยสิบวันก็สิบอย่าง คนทำเนี่ยทำแทบไม่ทันอยู่แล้ว เก็บสะสม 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 แล้วไม่มีที่จะออกนะ คนที่อุบิเหตุคือใคร ตัวเราเอง ดังนั้นการที่คุณเป็นผู้